สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการตกปลา โดยใช้ ใช้กระป๋องเนาะพี่เนาะ เป็นเหยื่ออะไรพี่
แป้งฮะ
แป้ง สาลี แป้งสาลี
อ่าภาษาลีใช่ครับ
โอ้ย ดูครับได้กี่ตัวมาดูกันครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับดูพี่รูปหล่อครับนี่เป็นไง
สอง
สองตัวครับผมสองแต้มครับ โอ้โห นี่ อันนี้ก็กำลังขึ้นมาครับผมทุกคน นี่ นี่สองแต้มโอ้
สองแต้ม
ทีละสองแต้มสองแต้มครับทุกคน เนี่ย ของจริงนะไม่ไม่ได้ไม่ได้เอ่อ
ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะครับไม่ไม่ใช่สมรักครับผม ดูดูดูในกระติกครับ
สามเอาสี่ไปเลย
อืม
ไอ้สองนะ
โอ้ดูพี่คนนี้ สองตัวโอ้ย
ตัวสองตัว
อ่ามาทีละสอง นี่ครับให้ดูจะจะเลยนะครับ ไม่ได้ เออ
นี่วิธีการผสมนี่
ปลากระบอกนี่ครับนี่ครับ
นี่วิธีการเนี่ย
วิธีการใส่แป้งสาลี
เขย่าเขย่าน้ำหน่อย
เขย่าน้ำหน่อยครับ
ฮะ
อ่านี่
แล้วก็โยนเลยแค่นี้เอง
แค่นี้เอง โอ้โหไม่มีอะไรมากครับผม
วิธีการ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
นี่ดูดูวิธีการโยนนะครับผม อ่า อ่าโยนไปแค่นี้เองครับนี่นี่สาม สามเขาเรียก สามกระบอกครับลงไป
ตูมเข้าตามมั้ง
ปลากระบอกต้องต้องใช้กระบอก ตก
ใช่ฮะสมชื่อฮะสมชื่อ
<laughs> สมชื่อนะครับ
ถ้าถ้าปลาถังต้องใช้ถัง
<laughs> สุดยอดจริงๆครับผม
ปลาหาย
อืมมาแล้วครับหนึ่ง ดูมาลุ้นกันจะได้กี่ตัวครับ สองเอ้า
สองแต้ม
ทีละสองครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่พี่คนนี้พี่คนนี้ก็
โน่โน่โน่ สาม
สาม โอ้โหดูสาม
แต้มเดียวแต้มเดียว
พี่คนนี้แต้มหนึ่งครับผมโอ้โห
อ่า
โอ้สุดสุดสุด สุดครับดูดู
จัด
โอ้โห ดูวิธีการผสมแป้งทีนึงครับ
เหลือน้ำไว้ก้นกระบอกหน่อยหนึ่งฮะ
เหลือน้ำไม่ก้นกระบอกหน่อยนึง
อ่าแล้วก็ตักแป้งเข้าไปแป้งก็มาครึ่งหนึ่งครึ่งช้อนอ่า
ตักแป้ง ครึ่งช้อนครึ่งช้อนนะครับ
เขย่าเขย่าให้มาสมกับน้ำครับ
เขย่าโอ้โหเนี่ยเนี่ย
นะฮะแล้วก็โยนได้เลย
ไม่ไม่ห่วงวิชา
ไม่ห่วงไม่ห่วง
นี่เป็นไงพี่ทุกคน
ถ้ามีปลาได้ตัวแน่
พี่พี่
ความลับไม่มีในโลก จริงนะ
<laughs> นี่นี่นี่ดูพี่
บอกถ้ามีตัวได้ได้
อ่าความลับไม่มีในโลก
ได้แน่
อ่าโยนมาครับปึ๊บ พี่พี่เข้าใจดีครับผม นี่ บอกสูตรด้วย ไม่หวง นี่ครับไปสาม นี่มาแล้วครับ
คือที่เวลามันเข้าเราจะมองเห็นไงเพราะมันกระบอกอาศัยฮะ
อ๋อถ้าถ้าเข้าจะกระลิกกระลิกเลยครับนี่
ใช่ฮะ
มาสามครับ
สี่ครับตัวนี้
สี่ สี่ตัว <laughs> เต็มกระบอกครับผม
ใช่
เดี๋ยวผมเปิดให้
เปิดยัง
โอ้โหดูทุกคนไม่ได้โม้นะครับเนี่ย ไม่ได้โม้จริงๆดู นี่ ของพี่เขาก็มาอีกสอง โอ้โห
เพิ่นยังไงเพิ่นโอ้ยนั่นตีก็บอกเลยมั้งเนี่ย
โอ้โห พี่พี่มาอีกสามครับผม
สาม
โอ้โห เปิดถังแทบไม่ทันครับผม <laughs> โอ้มัน ไป
เดี๋ยวอีกหน่อยคนถ่ายคลิปก็จะมาตกเองนะ ตกได้ทั่วนะทั่วอาทิตย์เลย
อ๋อครับ
มันมีทั่วไง
ปลาบอกเยอะเนาะ
ใช่มันเยอะ
โอ้นกนกนางแอ่นนกนางนวลก็เต็มเลยนะ
ธรรมชาติที่เห็นนะ
ธรรมชาติ
ไม่เห็น นางนวลนี่หว่า นางนวลนี่หว่า
มันมาแล้ว
ก็ได้เอาลูกสาวมาเที่ยวอ่ะ
หน้าหนาวแล้ว
ครับ
ต้องพาไปเที่ยวทางนู้นสะพาน
โอ้โหดู
สองตัว
ไม่ได้ไม่ได้นี่เลยครับทุกคน แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย เนี่ย
ตัวแล้วพอกิน
โอ้โหนะเอาแล้วปุ๊บ นี่ดูให้เห็นจะจ่าเลยครับทุกคน ซูมเข้าไปเลย มาแล้ว
สองตัว
สองตัว
ขอบคุณครับ
หืม ดูทุกคน แป๊บเดียวนะครับเนี่ย <laughs> นี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะเขย่าเขย่าหน่อยแค่นี้เองครับ <coughs> แป้งก็หาไม่ยากนะตามท้องตลาดเนาะ
ใช่ครับ ตลาดนัดบ้านเราเลย
นี่ อ่าลงไปแล้วครับแล้วก็พี่คน ที่เรียบร้อยขึ้นมาแล้วสองสองคนครับ เข้าทุกดอกครับผม <laughs> นี่ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่หน่อยอ่า
สามก็ตัวนี้
ตัวนี้สามโอ้โห
อุ้ย
ตัวนี้น่าจะ
เฮ้ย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 
อันนี้ของแท้
เกินไป
ของแท้
เต็มกระบอก
เต็มกระบอก อุ้ย
สี่
สี่ตัว โอ้โหดูครับ
เต็มกระบอก
ดู โอ้สุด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  ตากล้องเริ่มจะอยากรู้แล้วว่าทำทำไอ้เบ็ดยังไง
ถ่ายรูปไปเดี๋ยวเก็บถ่ายรูปไป
ชักจะ ชักจะมันแล้ว
ถ่ายรูปไป
โอ้ ขอบคุณพี่ๆทั้งสามด้วยนะครับ
ครับผม
ที่โอ้ยวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้ความมันได้ได้ดูแบบโอ้โห ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ แบบนี้นี่ ไหม โดนทุกดอกนะครับผมทุกคนไม่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู เนี่ย
สาม
แล้วก็ไม่ได้นานด้วยนะแป๊บเดียวเนี่ยทุกคน เต็มกระป๋องแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้มาอีกแล้ว จนไม่อยากหยุดถ่ายครับผมมันมันเหลือเกิน เนี่ยอีกสามสองสามแต้มครับผมทุกคนเนี่ย นี่ เต็มก็บอกเลย
ถ่ายก็รอด้วยก็รอ
นี่คนหล่อครับผมขอบคุณครับนี่เป็นไงครับผม โอ้โห ขอบคุณพี่ๆทั้งสามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ